เคยเครียดไหมครับ
เคยค่ะ
มีบ้างครับ
เคยครับ
มีบ้างครับ
เคยครับ
ส่วนใหญ่เครียดเรื่องอะไรครับ
ชอบใครเขาก็ไม่ชอบเราแต่เวลาคนไม่ชอบเราเราก็ไม่ชอบเขางงมาก
แม่บังคับให้เป็นตำรวจผมไม่ได้อยากเป็นตำรวจ
พรุ่งนี้จะสบายไหมพรุ่งนี้จะปวดหัวหรือเปล่า
แค่เรื่องเวลาจะซื้อหนังสืออ่านสอบเข้ามหาลัย
ความจริง
จริงค่ะแต่ว่าค่ะ
เคยเครียดไหมครับ
เคยค่ะ เครียดบ่อยค่ะ
มีบ้างครับ
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยครับ
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยบ่อยค่ะ เคยค่ะ
เคยค่ะ
เคยครับ
เคยค่ะ
เคยครับ
มีบ้างครับ
เคยค่ะ
ถ้าเคยเครียดส่วนใหญ่เครียดเรื่องอะไรครับ
เรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงบที่บ้านอะไรพวกเนี้ยส่วนมหาลัยก็คือเครียดเกี่ยวกับว่าเราจะเรียนอะไรเข้าคณะอะไรหรือทำงานอะไรที่เราอยากทำอีกเรื่องที่เครียดคือเวลาเราต้องการอะไรที่มันเป็นของตัวเองหรือว่าเราอยากเรียนเพิ่มแบบที่เราไม่เข้าใจเองแต่เราก็ไม่กล้าไปขอที่บ้านอะไรเงี้ย
เรื่องเรียนค่ะบางทีเราก็เรียนตามเพื่อนไม่ทันค่ะบางทีเราก็เรียนช้ากว่าคนอื่นหรือไม่บางทีเราก็แบบทำข้อสอบไม่ได้ออกมาแล้วคะแนนน้อยอะค่ะ
ก็เครียดเรื่องเรียนเรื่องรอบตัวทุกอย่างเลยมันกดดันค่ะเวลามันน้อยกลัวเตรียมอ่านหนังสือไม่ทัน
มีเรื่องที่ตัวเองอยากทำอยากเล่นบาสคือเราคิดว่าบางทีอยากจะเรียนให้มันดีขึ้นอ่านหนังสือให้มากขึ้นนะครับบางทีมันแบ่งเวลาไม่ค่อยดีครับ
ช่วงเปิดเทอมอะค่ะช่วงแรกๆก็ไม่ได้อ่านหนังสือก็คือมาลุยช่วง7วันก่อนสอบไม่รู้จักเวลาแล้วก็ช่วงนั้นขี้เกียจด้วยค่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องเรียนบางทีบางเรื่องมันไม่ทันครับแล้วครูเขาก็สอนเร็วข้อสอบมันยากพอตามไม่ทันมันก็ทำไม่ได้มันก็ศูนย์แล้วเขาก็ให้สอบแก้ครับยาก
ช่วงนี้ก็เครียดเรื่องเตรียมสอบมหาลัยนี่แหละครับ
เรื่องเรียนต่อเข้ามหาลัยค่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็รู้สึกว่ามันทำให้เราเครียดมากเกินไปก็เลยผ่อนลงมาบ้างแค่เรื่องเวลาจะซื้อหนังสืออ่านสอบเข้ามหาลัย
ต้องได้เรียนขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
ความจริง
จริงค่ะแต่ว่าค่ะ
เครียดเรื่องว่าเราจะเรียนต่อคณะไหนดีมหาลัยไหนจบไปแล้วจะทำงานอะไรจะหางานได้ไหมคะหนูอ่ะเคยอยากที่จะเข้าวิศวะคอมมาก่อนอยู่ดีๆมีอะไรก็ไม่รู้เข้ามาในหัวหนูแล้วบอกว่าเฮ้ยมันเหมาะกับเราจริงๆหรอแล้วสิ่งที่เราอยากเรียนจริงๆคืออะไรสิ่งที่เราอยากทำในอนาคตเนี่ยคืออะไรสุดท้ายก็ไม่ได้เลือกวิศวะคอมจริงๆ
แล้วนอกจากเรื่องเรียนเครียดเรื่องอะไรอีก
พรุ่งนี้จะกินอะไรดีพรุ่งนี้จะสบายไหมพรุ่งนี้จะปวดหัวหรือเปล่าอยู่ดีป่วยขึ้นมาอย่างเงี้ยแพลนที่วางไว้มันก็จะพัง
ส่วนมากก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนบางทีเวลาเราพูดคุยกันอาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันบ้างคุยกันไม่ลงรอยกันก็จะทะเลาะกันแล้วก็อาจจะมีเครียดกันบ้างค่ะ
เรื่องครอบครัวค่ะชอบโดนดุเพราะว่าไม่ค่อยรู้จักเวลาค่ะ
เวลาชอบใครเขาก็ไม่ชอบเราแต่เวลาคนไม่ชอบเราเราก็รู้สึกเบื่อไม่ชอบเขางงมากเรื่องเรียนมันหาคำตอบได้แต่เรื่องความสัมพันธ์มันต้อง save ทั้งตัวเราเองแล้วก็ความรู้สึกของคนอื่นด้วย
ครอบครัวกับอนาคตนะแม่บังคับให้เป็นตำรวจเพราะว่าเหมือนที่บ้านผมเป็นตำรวจกันเยอะปลูกฝังมาว่าให้เป็นนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมอยากเป็นอะไรแต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่ตำรวจครับ
หนูจะเครียดเรื่องเงินค่ะส่วนใหญ่จะใช้กับการซื้อขนมซื้อของที่ชอบมันกลายเป็นว่าเงินที่หนูได้มาจะต้องจัดการให้ดี
ถ้าสมมุติว่าเครียดอะวิธีคลายเครียดของเราคืออะไร
ถ้าเครียดก็ปกติก็จะดูหนังฟังเพลงแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองครับ
บางทีหนูก็ชอบไปเล่นกับน้องหมาน้องแมว
ผ่อนคลายดูซีรีส์ฟังเพลงดูหนัง
เล่นมือถือครับดู Facebook เล่นเกมนิดๆหน่อยๆครับ
เข้าไปอยู่ใน safe zone ของตัวเองถ้าเบื่อมากๆก็ออกไปข้างนอก
เต้นกับกินเราต้องแก้ปัญหาที่ตัวเราเองก่อนแล้วพอแบบว่าเราดีขึ้นเราก็จะได้มีอารมณ์ที่ดีๆไปคุยกับคนอื่นค่ะ
เล่นเกมค่ะดู YouTube ฟังเพลงดูอนิเมะ
อยู่กับเพื่อนแล้วก็พยายามแชร์ทุกเรื่องราวในชีวิตให้เพื่อนฟังหรือคุยกับคนอื่นให้เยอะๆ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเล่นกีฬาคุยกับเพื่อนแล้วก็เล่นเกมกับเพื่อนครับ
ทำสิ่งที่ตัวเองคิดว่าโอเคที่สุด
ถ่าย TikTok หาอะไรดูให้สมองมันโล่งให้ได้คิดพอกลับมาคิดมันจะแบบหาวิธีที่มันดีขึ้นได้
การที่ได้คุยกับคนที่บ้านค่ะแล้วก็ทำสิ่งที่ชอบ
ถ้าเกิดเครียดมากก็จะเริ่มมีอาการและจะเริ่มต่อยหมอนหรือไม่ก็กรี๊ดสักที
เอาตัวเองออกจากโทรศัพท์แบบพยายามไม่เล่นโซเชียลฟังพอดแคสต์อ่านหนังสือออกไปกินไอติมอย่างเงี้ยค่ะ
เล่นกีฬาตามปกติเลยครับดูหนังฟังเพลงคือไม่ได้อยากจะเรียนเก่งหรือว่าได้เกรดที่เยอะขนาดนั้นครับบางทีแค่อยากสนุกกับชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับมันมีเรื่องที่หลายคนคาดหวังก็เลยบางทีกดดันตัวเอง
คิดว่าถ้าโตขึ้นจะเครียดมากกว่านี้ปะ
แน่นอนค่ะ
เครียดค่ะ
น่าจะเครียดมากกว่านี้ครับ
คิดว่าก็คงมีเครียดกว่านี้ไปเรื่อยๆครับ
ก็คิดว่าน่าจะเครียดกว่านี้นะครับน่าจะมีความกดดันอะไรหลายๆอย่างรอเราอยู่แน่ๆเลย
คิดว่าคงไม่เครียดเท่าช่วงนี้แล้วครับถ้าเราโตขึ้นก็ผมว่ามันคงไม่มีขอบเขตอะไรขนาดนี้แล้ว
น่าจะมากขึ้นอาจจะเป็นรูปแบบในการใช้ชีวิตเราทำงานนี้เราชอบจริงหรือเปล่าหรือว่าเรามาถูกทางแล้วจริงๆหรือเปล่า
ถ้าโตขึ้นก็น่าจะมีเรื่องเครียดคล้ายๆเดิมแต่ว่าบางเรื่องที่เคยเครียดก็อาจจะหายไป
อนาคตมันก็ต้องมีเรื่องอะไรที่ให้ทำมากขึ้นไปเรื่อยๆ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 
คิดว่าโตไปน่าจะเครียดกว่านี้อีกเยอะยิ่งเราโตขึ้นไปมากเท่าไหร่เราก็ยิ่งเจอปัญหาในชีวิตมากขึ้น
ทุกช่วงวัยอะค่ะมันมีความเครียดของตัวเองอยู่แล้วแตกต่างกันที่ว่าวัยนี้หนูจะเครียดเรื่องอะไรอีกวัยหนึ่งหนูจะเครียดอะไรหนูเลยรู้สึกว่าโตไปหนูมีเรื่องเครียดแน่นอน
คิดว่าคนโตแล้วเขาจะเครียดเรื่องอะไรบ้าง
ก็อาจจะเป็นเรื่องของอาชีพการงานในอนาคตแล้วก็เรื่องของเงินด้วยเพราะว่าช่วงนี้ก็เงินก็หายาก
การเงินไหมคะการใช้ชีวิตการ manage เวลาว่าเราควรจะทำงานเราควรจะอยู่กับคนในครอบครัวเราควรจะทำสิ่งที่ชอบงานที่เราทำคือสิ่งที่ชอบแล้วหรือยัง
ก็อาจจะเป็นภาระหน้าที่ต้องดูแลครอบครัวอะไรอย่างนี้ให้มากขึ้นครับ
ความมั่นคงในชีวิตค่ะ
ความรักค่ะกับการใช้ชีวิตค่ะ
เรื่องเงินค่ะเงินไม่พอใช้แล้วบางคนอาจจะมีเพื่อนร่วมงานไม่ดีอะไรอย่างนี้
การเงินโตไปน่าจะมีอุปสรรคมากกว่าตอนเด็ก
ถ้าจะให้ปลอบคนที่เครียดอยู่อยากพูดอะไร
ค่อยๆคิดค่อยๆวางแผนยังไงก็จะผ่านไปได้ครับถ้าเกิดว่าเราผ่านไปแล้วในครั้งนี้เนี่ยครั้งต่อไปหรือว่าครั้งหน้าๆเนี่ยเรากลับมามองตัวเองเนี่ยเราจะพบว่าเราเก่งมากๆเลย
สู้ๆนะคะ
ไม่ต้องเครียดสู้ๆจะไปคิดมากออกไปหาอะไรอร่อยๆกินแล้วก็หายเครียดละ
อย่าเครียดเลยนะคะไม่งั้นจะเสียสุขภาพ
ก็ต้องบอกว่าไม่ต้องเครียดแล้วครับ
เขาจะหายเครียดไหมคำพูดนี้
คิดว่าเขาหายเครียดลงนิดนึงครับ
หาอะไรที่เรารู้สึกว่าเราผ่อนคลายแล้วก็เรามีความสุขกับมันค่อยคิดเรื่องที่เราเครียดทีหลัง
สู้ๆนะคะชีวิตมันต้องเดินต่อไปก็พยายามปรับชีวิตให้เข้ากับสภาพแวดล้อมไปเรื่อยๆค่ะ
คืออย่าไปคิดเรื่องที่ตัวเองยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นไหมพยายามหาทางออกดีกว่า
อาจจะไม่มีคำพูดดีๆแต่ว่าจะรับฟังครับแล้วก็บอกว่าถ้ามีอะไรก็พร้อมช่วยครับ
หนูคิดว่าเราควรช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ก่อนว่าเขาเจออะไรมา ต้นเหตุมาจากอะไร แล้วเราควรจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไง แล้วพอเราได้ทางออกแล้วอ่ะก็อาจจะช่วยให้มันดีขึ้น
บนโลกนี้ไม่มีใครไม่เครียดค่ะ ความเครียดมันก็เป็นสีสันหนึ่งของชีวิต มันเจอทุกคนหาทางแก้ต่อไป ปัญหาเนี้ยอาจทำให้เราโตขึ้นคิดอย่างเงี้ยค่ะ
ความเครียดมันไม่ใช่สิ่งที่เหมือนกับว่าทำแล้วมันจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้น เราก็ควรจะไปทำสิ่งที่เราชอบ เหมือนกับเป็นการชาร์จพลังให้เราได้มีอะไรใหม่ ๆ ในหัวเราอะค่ะ เพื่อไปทำสิ่งที่เรากำลังคิดว่าเราเครียดกับสิ่งนั้นอยู่ไปสู้กับมันค่ะ
อาจจะเป็นการรับฟังแทนมากกว่าค่ะให้เขาสบายใจแล้วก็ใจเย็นลงค่ะ
คือมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับก็ ถ้าคิดว่าเครียดแล้วทำไม่ได้ก็นอนเลยครับ
ขอบคุณค่ะ